ต่อไปเป็นเวลาของมัมมี่ใช่ไหม
ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม The Bad Gamer TH เหมือนเดิมนะ ก็ผมกลับมาแล้ว
ตอนนี้เป็นเวลาของมัมมี่ใช่ไหม
นะครับ ตอนนี้ก็คือ ผมกลับมาแล้วนั่นแหละ ตอนนี้คือ เราอยู่ในแมป SCP 3008 ครับ ตอนนี้น่าจะเช้าอยู่เราก็ต้องไปสร้างของอะไรพวกนี้ คือเราต้องไปสร้างที่อยู่ เพื่อเอาตัวรอดนะครับ ตอนนี้กราฟิกก็ปกติ ตอนนี้เป็นคืนที่ 21 แล้วนะครับ น่าจะ ผ่านพ้นไปอย่างดุเดือดถ้าไม่มีคุณสีแดงนะ และตอนนี้ เราต้องมองหา บ้านนะครับ ที่อยู่อาศัยชั่วคราวของเรานะครับ เอ้ยอะไรอ่ะ โอเค เราเจอแล้ว เราเจอบ้านแล้วนะ ดูดิ ว้าว เฮ้ย มันบ้านจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะทุกคน เหมือนบ้านไม่ค่อยสมบูรณ์ เข้า เราต้องปรับแต่งมันนิดนึง ปึ๊บ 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 แบบ จิบ เอฟ จิบ นี่ โอเค โอ้ มีของดีด้วย อุ้ย เก็บ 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 เราจะเก็บไปทำไมวะ เราจะเก็บไปทำไมวะ เราเอาวางไว้ตรงนี้ดีสุด โอเค เราดับก่อนครับ เอาขึ้นไปข้างบนนั้นได้ไง มืดแล้ว อุ้ย ว้าว ว้าว มืดแล้วทุกคน เราห้ามออกจากบ้านนะทุกคน เราต้องอยู่ในนี้ เราทำก่อนโอเค โอ้ย โอ้ย ติดเลยนะ อ๋อ ติดโทรทัศน์วิทยุ หรือเปล่า เราเอาโทรทัศน์มาวางไว้ตรงนี้ ตรงนี้แหละ โอเค ต่อไปเราก็ต้องไปหาของกินครับ ตราบใดที่มันยังไม่มีครับ เราเอาไฟมาก่อน ป้าบ โอเค แล้ว เอาออก เอาออกก็ได้อะ โอเค เอาไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็ เราคิดว่าบ้านนี้มันไม่ดีพอ เราไปหาบ้านอื่นดีกว่า หาบ้านอื่นดีกว่า เราต้องหาบ้านไปเรื่อยๆ ค่ำคืนตอนมืดนี่มัน ไม่ค่อยสว่าง เฮ้ย เจอเม็ดคิด เฮ้ย เก็บ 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 โอเค ของกิน กินอร่อยอร่อย เก็บ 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 โอ้ ฟูละ เรา กินโดนัทก่อน เราทิ้งทำไมเนี่ย กินโดนัทก่อน โอเค กิน แล้วก็เอาดอกมา เดี๋ยวนะเห็นอะไรแวบๆแป๊บนึง เปิดดิ เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเพื่อนตัวดี ขอเข้าไปอยู่ด้วยนะ ขอเข้าไปอยู่ด้วยนะ นะขอเข้าไปอยู่ด้วย ขอบคุณมากขอบคุณมากเธอเป็นคนใจดีมาก What is อะไรวะน่ะ ตะกี้เห็นเลยนะฮายสวัสดี เอาให้ก่อนเอาให้ก่อนนะเอาให้ก่อน เอาของให้ก่อน ปะ ปิ้ง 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 Hola โอ้ hola ฮะ hola ภาษาอะไรนะ เอาอะไร hola กลับก็ได้อะ เอ้ยอะไร อะไรอะ อะไร อะไรอะผิดอะไร แค่ว่าอยู่ข้างนอกมันอันตราย เอามา อ๋อ แล้วเราทำไมครับเอ็นอ่าน จะเข้าอยู่นี่ จะเข้าอยู่ ใช่ใช่ผมจะเข้ามาอยู่ตรงนี้ ขอแค่คืนเดียว คืนเดียวเท่านั้นแค่คืนเดียวน่าอย่าขี้งกไปหน่อยเลย โอเค โอ้ ชิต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 เราว่าที่นี่มันไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่ ทุกคน เห็นไหม pussy ถ้าเขียน pussy นิดเดียวผม ติดเหลืองนะ เรียบร้อยเลยนะ โอเคเราน่าจะไม่ต้องไปสนใจมันดีกว่า ไม่ต้องไปสนใจดีกว่านะ เราก็ใช้ชีวิตตามลำพังของเรานะ เลยดิสันโอเค ทำอะไรต่อ ขึ้นไปชั้น2แล้วกันนะ ทำไมต้องปิด โอ้ยลน ไป ไม่ กระโดดโอเค วางไว้เหมือนเดิม ฮะ มองหาก่อนว่าเอ้ยเพื่อนเฮ้ยเพื่อนสวัสดีเพื่อนสวัสดี เข้ามาเลยดี เข้ามาเลย โอเคเข้ามาเลยโอเคเพื่อนเข้ามาเลย
เออสวัสดีจ้าลุงจ้อน ลุงจ้อนไม่จับเหรอ
นะโอเค เดี๋ยว แป๊บ โอเค ทีนี้เราน่าจะต้องอยู่กันหลายคนหน่อยแหละ น่าจะต้องอยู่กันหลายคนหน่อย เพราะบ้านนี้มันหลังใหญ่ด้วย อีกอย่างเตียงนอนก็ใหญ่ เดี๋ยวดูก่อนว่า SCP 3008 โผล่มาแถวนี้ไหม น่าจะไม่มีนะ เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย อ๋อ ไฟ อ๋อ โอเค ไฟ ไหนดูซิ ไหนดูซิ ไม่มี ปกติดีเราลงไปดีไหม ลงไปด้วยแหละดีอ่ะอุ้ยเฮ้ย มันโผล่มาจากไหนมันโผล่มาจากไหน เอ๊ะ อ่ะมันโผล่มาจากไหนเพื่อนเพื่อนมาช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย เฮ้ย มันเข้ามาไม่ได้ บ้านนี้ดีอะ เข้ามาไม่ได้เอ้ย ไปแล้วบาย บาย ไปแล้วบาย ไปละบาย ตอนนี้ก็ กลับไปบ้านเดิมดีกว่าแล้วอะ ต้องน่าจะเป็นบ้านของเราเลย หวังว่าน่าจะไม่เจอ SCP 3008 นะทุกคน เฮ้ย ใครน่ะ เฮ้ย อย่าเข้าทางนี้เฮ้ย ออกไป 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 เฮ้ย ออกไปสิ เอาวางเลยโอเค เอา ไล่ก็ไปวะ แค่ไปก็ไป จะไปไหม หรือว่าจะอยู่ข้างใน จะอยู่ไหม จะอยู่ไหม มานี่ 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 ทางเข้าอยู่ตรงนี้ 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 เข้ามาเลย เข้ามาเลย ไม่ต้องเกรงใจ เข้ามาเลย เก็บของก่อน ไง เราอยู่ข้างในแหละ จะอยู่ต่อก็ได้นะ อ่ะ แบ่งอ่ะ แบ่ง อ่ะ วางทับหัวซะเลยอ่ะ น่าจะอยู่ต่อก็ได้นะ แต่นายจะออกไปก็ได้ ชอบออกไป ก็ได้ว่ะ โอเค ตามใจก็แล้วกันเนาะ ไม่เถียงแล้วกัน ก็ต้องเป็นการตามใจของเขา เราน่าต้องเก็บ เมคคิดดีไหม เก็บก่อนนะกัน กลัวมีคนมาแย่ง เย้ เช้าละ ถึงเวลาไปเก็บของ เก็บของ ปรับปิดปุ๊บ แบบ โอเค เมป โอเค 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 เอาทัว โอเค โอเค อยู่ไปก็ติดตาลูกตาเราเอาไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน ตรงนี้เราน่าจะต้องทำทางเพิ่ม เราน่าจะต้องทำทางเพิ่มมา เนี่ยแล้วก็เอาเตียงมา โอเค โอ้เตียงพอดี อ่ะเอามาวางไว้ตรงนี้ เอา ทำไงเนี่ยทำไงเนี่ยทำไงเนี่ย อ๋อ โอเค ปึ๊บ ใช่ไหม ทำไงเนี่ยอ๋อโอเคได้ละ ถึงเวลาแล้วทุกคน เอาวางไว้แบบนี้แบบนี้ดิแบบไหนวะทำไง ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บเย้ได้ละ เบโอเคเสร็จสมบูรณ์ เราไปหาไฟมานิดนึงก็แล้วกันนะ เฮ้ยใครอะ คนที่เราไปบูบ้านเฮ้ยวันนี้ก็ได้ไปหาบ้านอื่น เรียบร้อยอ่ะ เสียเอาไว้ตรงนี้ ตรงนี้อ่ะ มันแคบว่ะ เราน่าจะเอาไว้ตรงนี้โอเคปรับปรุงบ้านใหม่ มันแคบเกินไปบ้านนี้แคบเกินไปแต่ก็อยู่ไว้แล้วแหละอยู่ได้ก็อยู่อ่ะอยู่ได้ก็อยู่ ปุ๊บวางปับ พอดีเป๊ะ เป๊ะเลยแล้วก็เอานี่อุดไว้เดี๋ยว SCP ตัวเล็กมันจะเข้ามาได้เราก็ต้องอุดเอาไว้ โอเค เป๊ะพอดีเฮ้ยเป๊ะ เราไปเก็บของดีกว่า โอ้ของเต็มเราต้องเอาไปเก็บกัน เฮ้ย ตรงนี้โล่ง นี่มันเข้ามาได้เฮ้ยมันเข้ามาได้ แต่เราจะออกยังไงอ๋อได้ เอาไปไว้ข้างนอกมันเกะกะเลยมันเกะกะมากนะมันเกะกะแบบเกะกะมากเลย เราไว้ ลืมเก็บของแล้ว ลืมเลย เอาฮอทดอกหาย อยู่ไหน อ๋ออยู่นี่แต่เก็บยังไงวะ ไว้อะไรให้แกฮอทดอก3 วินาที 1 2 3แล้วก็ drop แล้วก็ drop แล้วก็ drop โอเค แค่นี้แหละ เรา drop เสร็จแล้วเราก็ เอาไปหาของต่ออันนี้เราก็วางไว้บนหัวแล้วกัน มันเกะกะเอาง่ายคือมันเกะกะเข้าใจไหม โอเค วางไว้เสร็จแล้วเราก็น่าจะต้องไปหาของกินต่อนะ มีของกินอะไรบ้างอ๋อพิซซ่าหนักชิ้น โอ้ย แฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์ ข้างหลังมีอะไรนะ อู้เยอะสปาเกตตีแฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์ and แฮมเบอร์เกอร์สปาเกตตีสปาเกตตีรัสเซีย เก็บ โอ้เหลืออันเดียว น้ำเราต้องเก็บน้ำไป เดี๋ยวมาเอานะจ้าเดี๋ยวมาเอานะแป๊บเดียว โอ้ย เอาไปเก็บเอาไว้ ปึ๊บ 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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไปเก็บของต่อนะทุกคน อ่ะเอ้ยเอาค้าง ค้างเอาค้างอ๋อโอเค โอเคกลับมาโอเค โอเค ได้ ปึ๊บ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  ได้ละ แล้วก็เอาแคคตัสไปสองอันเอาดำ เป๊ปซี่ไปสองอันแล้วก็น้ำเปล่าอีก นิดนึงเยอะๆเลยอ่ะเยอะๆก็ได้อ่ะ ปึ๊บ เอาไปก็ได้วะน้ำอันสุดท้ายเอาไปก็ได้อะ แล้วก็แคคตัสอีกสองอันโอเค น่าจะแค่นี้แหละ น่าจะพออยู่ได้แหละ เราเอาของไปเก็บก่อน ปาบอู้ ของเยอะเหมือนกันเนี่ยปาบปาบ ปาบโอเค เรียบร้อย โอ้โหตรงนี้เรียบร้อยนี่เราต้องเอาอันนี้มาอุดเลย โอ้โห อ้าง โอ้โห เอามาอุดเดี๋ยวนี้เลย ด่วนเอามาอุดด่วน เอาโต๊ะเล็กๆมาอุดก่อน ได้ไหมอุ้ยไม่ได้ไม่เอาไม่เอา ได้แล้วได้บ้านที่สมบูรณ์แบบ เดี๋ยวน่าจะมีอะไรขาดหายไปนะ ไม่มีหรอก น่าจะไม่มีหรอกน่าจะนะ เดี๋ยว ไปหาเฮ้ย SCP 3008 มันปลอดภัยไหมอ่ะ น่าจะปลอดภัยเพราะตอนเช้าน่าจะปลอดภัยแหละ เชื่อเราดีมันปลอดภัย น่าจะปลอดภัยนะ ต้องบอกไว้ก่อนว่าน่าจะปลอดภัย ไม่เสี่ยงดีกว่า อึ๊บ เอาเอ้ยค้างเอ้ย ค้างอะค้างค้างค้างเอา ค้างเอ้ยเอ้ยเอ้ยเกมเป็นไรเนี่ย เกมเป็นไร เกม เป็นไร เกมไปเนี่ย เอาเฮ้ย เกม ยังอยู่ไหมฮัลโหลฮัลโหล เอา อ้าวเฮ้ย ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ เกม โอเคกลับมาละ อุ๊ยมืดพอดีเราน่าจะ ต้องกลับไปนะน่าจะต้องกลับไปหาของก่อน เอากล้วย โอเคเราต้องกลับไปโดยด่วนเลย โอ้ย โอ้ย โอ้ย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  ตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย ฮ่าฮ่านึกเข้ามาไม่ได้สิฮ่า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 ว้าวเฮ้เฮ้ เรากินก่อนเรากินของก่อน เราต้องกินของกันทางชีวิตแก เราน่าจะอยู่บ้านนี้ได้แค่คืนเดียวโอเคมีไหมมีไหมอยู่ไหม นี่ไม่อยู่แล้วทุกคนมันหายไปแล้ว มันไม่อยู่แล้วทุกคนหายไปแล้วทุกคนโอเค เราน่าต้องกินของประทังชีวิตกัน กินกินกิน ยังเลื่อนไม่เต็มอีก กินโอเคเลือดเต็มแล้ว ถึงเวลาแล้ว ออกไปออกกัน โอเคข้างบนไม่อยู่ ข้างบนไม่อยู่นะ เสียงไม่อยู่นะ โอเคน่าจะไม่อยู่แหละ มั้งนะ ขอให้ไปอยู่เถอะ กลัวนะ หนูกลัว ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้อีกนานเท่าไหร่ น่าจะคืนสองคืนนี่แหละนะ น่าจะใช่แหละ เราน่าจะต้อง ออกไปผจญภัยข้างนอกโลกภายนอกอีก น่าจะมีสิ่งอื่นๆที่เยอะเหมือนกันนะ แต่รอจนเช้าก่อนก็แล้วกันค่อยออกเดินทาง มีป้ายพาสต้าเนี่ย อะไรคือป้ายพาสต้า เอาทีวีมากั้นไว้ตรงนี้ เราต้องฝังตัวเองไว้ตรงนี้ เห็นเราต้องดูข่าวในทีวีตรงนี้นะ วางไว้ตรงนี้ ใช่ไหม มันไหนๆก็ไหนๆมันไม่อยู่แล้วเอาสักหน่อยอะ วิ่งวิ่งวิ่ง โอเค เราเป็นเงินกว้างใหญ่แต่เราต้อง ใช้ชีวิต ถึงแม้เราต้องหดตัวอยู่ในนี้แต่เราก็ไม่เสียดาย เพื่อคำพูดจะซึ้งไหมล่ะเกม โอเค เราต้องทำทีวีไว้ในแนวเดียวกันนะ โอเค ไม่มีเท้า ไม่มีสักรอยเท้า โอเคน่าจะปลอดภัยแล้วแหละ น่าจะปลอดภัย เราเอาวางไว้แบบนี้ดีกว่า ปิดดีไหมหรือว่าไม่ปิดดีปิดอะ ประมาณนี้โอเค ตรงนี้ ปิด โอเคบ้านเราก็เสร็จสมบูรณ์สักทีเราก็ต้องเอามาตรงนี้ เพื่อจะไม่ให้ใครเข้าได้นะSCP ก็จะเข้าไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่ามันตัวเล็กมากๆ ตัวเล็กแบบเล็กประมาณเนี้ยเข้ามาแบบเข้ามาได้ แต่ ไม่มี คืนสีแดง ไม่ใช่คืนสีแดงคืนธรรมดา แต่ผมเคยนะเจอคืนสีแดง2รอบติดอ่ะ คืนสีแดง2รอบติดเลยนะ โอ้ยชีชีชู เดี๋ยวนะ อยู่ไหม โอ้โห จูจีกันข้างหน้าบ้านเลย โอ้ยโอ้มันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว อ้าวสวัสดีผักดีอ่ะฮ่า ฮ่าฮ่าผักอีฮ่าฮ่าเนื้อฮ่าฮ่า มาดีไม่ดีไม่ดีมาดี เอาหายไป เอา หายไปไหนวะ เฮ้ยไม่อยู่เฮ้ย หายเฮ้ย ที่มันหายน่าจะไปโอเคยังไม่ไปโอเค น่าจะต้องรอถึงเช้าเลยแหละ เป็นไปได้ทั้งทฤษฎีสูงมากว่าเราต้องรอจนเช้านะ เราน่าจะต้องเก็บของ โอ้ของเต็มอีก เรากินของไปเยอะๆเลย เราดับของก่อนแล้วเอาของที่จำเป็นอย่างเช่นเม็ดคิด ของเต็ม เอา med kit ไป med kit ไป Med kit โอเค โอเคนะ เราน่าจะพร้อมแล้วแหละ เราน่าจะพร้อมไปแล้วแหละ เพราะมันหายไปแล้วนะ อุ้ย มันหายไปแล้วในที่สุด แต่เช้าหรือยังนะ เอ๊ะ เช้าละ พูดปุ๊บมาปั๊บเลย สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง น่าจะไม่ น่าจะไม่อยู่เลย เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ เอาเป็นว่าคลิปนี้เราน่าจะจบไปเพียงเท่านี้ครับ สำหรับใครที่อยากเล่นก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงด้านล่างครับ สำหรับคลิปนี้น่าจะมีแค่นี้แหละ น่าจะนะ น่าจะมีแค่นี้แหละ ฮ่าฮ่านึกไปละบาย